ทาราบาตะ ตำนานรักแห่งดวงดาว หลายร้อยปีก่อน สองดาวได้พบรักและถูกจับพลัดพรากให้แยกออกจากกัน ในคืนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปีนั้น ทางช้างเผือกที่เคยขวางกั้นจะปรากฏ หากในคืนนั้นฟ้านภาประกายแสงดาว นกกางเขนจะนำพาสองหัวใจใสสกาวมาบรรจบ แต่หากวันนั้นฟ้าฝนไม่เป็นใจมาได้พบต้องรอครบหนึ่งปีจึงจะหวังเจอหน้าคนดีปีต่อไป ทาราบาตะมัตสึริ วันทานาบาตะ เป็นเทศกาลของญี่ปุ่น ซึ่งจะตรงกับวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ด้านเหนือของแม่น้ำแห่งสวรรค์ ที่ปกครองโดยเทพเจ้าเทนไต ราชาแห่งสวงสวรรค์ และมีลูกสาวที่ชื่อว่าโฮริฮิเมะ นางเป็นผู้ที่มีความสามารถในการทอผ้าได้อย่างงดงาม เป็นที่ชื่นชอบของพระบิดา พระบิดาจึงให้เจ้าหญิงทอผ้าทอผ้าอยู่ตลอดเวลา จนเจ้าหญิงทอผ้าโฮริฮิเมะไม่มีโอกาสได้ไปพบรักกับชายใดเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ ด้วยความห่วงใยจากพระบิดาจึงให้นางได้มีโอกาสได้พบกับคนเลี้ยงวัวฮิโกโบชิที่อาศัยอยู่อีกฟากฝั่งของแม่น้ำ และเมื่อเจ้าหญิงทอผ้าโฮริฮิเมะได้พบกับคนเลี้ยงวัวได้ไม่นานนัก ทั้งสองก็หลงรักกันและแต่งงานกันในที่สุด หลังจากแต่งงาน โฮริฮิเมะก็ไม่ทอผ้าอีก ส่วนฮิโกโบชิก็ไม่ไปเลี้ยงวัว ปล่อยให้เพ่นพ่านไปทั่วสวรรค์ กษัตริย์แห่งสวงสวรรค์ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก จึงจับทั้งสองแยกออกจากกัน โดยให้อยู่คนละฟากฟ้า โดยมีแม่น้ำแห่งสวงสวรรค์เป็นทางกั้น หรือก็คือทางช้างเผือก เจ้าหญิงทอผ้าโฮริฮิเมะเสียใจเป็นอันมาก จึงขอร้องพระบิดาให้ได้พบกับคนเลี้ยงวัวฮิโกโบชิอีกครั้ง พระบิดาทรงใจอ่อน อนุญาตให้ทั้งคู่ได้พบกันแค่ปีละหนึ่งครั้ง ก็คือในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปี ซึ่งจะตรงกับวันทาราบาตะ โดยโฮริฮิเมะจะต้องกลับมาขยันทอผ้าให้สำเร็จ จึงจะได้พบกับสามีฮิโกโบชิอีกครั้ง ตำนานของเทศกาลทาราบาตะนั้น ประเทศญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนตั้งแต่สมัยอดีต และเป็นตำนานความรักของดาวบนฟากฟ้าสองดวง เมื่อเจ้าหญิงทอผ้าโฮริฮิเมะ ดาวเวก้าหรือเทพแห่งการถักทอ และชายเลี้ยงวัวฮิโกโบชิ ดาวอันสแตร์ เทพแห่งการเกษตร ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และเริ่มที่จะละทิ้งภาระหน้าที่ของตน ซึ่งปัจจุบันถือเอาวันที่ เจ็ด ของเดือนกรกฎาคม ตามปฏิทินเกรกอเรียนเป็นหลัก แต่หากว่าย้อนกลับไปช่วงยุคสมัยเมจิ ที่ญี่ปุ่นยังใช้ปฏิทินจันทรคติอยู่ ก็จะเป็นวันที่ เจ็ด ของเดือนสิงหาคมนั่นเองค่ะ